ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้ครับ การเดินทางของ Deleter ยังดำเนินต่อไปครับผม ก็การ Battle วันนี้เป็น
ข้าจะมากวาดล้าง
เป็น Deleter นะครับ Link Joker Deleter นะครับปะทะ Gold Paladin Prominence Glare นะครับผม Blue Flame นั่นแหละนะครับมา เราตัดไปแล้วมาเริ่มเลยนะครับผม โอเค เปลี่ยนสองครับ
เป็นหนึ่งตี นั่น
อือฮึ
จริงจะได้เล่นก่อนเขาหรือว่าเขาจะฆ่ากูก่อนวะนะ
ไม่รู้ แล้วแต่ดวงบุญพาวาสนาส่ง
เจอสิ
ตัวคืนสองครับ โอเค ได้อยู่ ครับเอายิงชุบ ชุบ เริ่มเลย
ผ่านเลยครับ
เข้า turn จั่วครับ เอ่อ ไร ตีสิบสอง
โนกาครับ
เช็ค จบ turn ครับ
เชิญจบ
อือฮึ
อ่ะสิบสี่วันจ้ะ
สี่ Vanguard no guard no guard
เช็ค
damage check ไม่มีไร พี จี stand ครับผม ก็ ride ครับอโกเวล อ่ะ ตีสิบสี่เช่นกัน
โนกา
เช็ค จบ turn จบ turn
เชิญจบ
ดูซิจากคลิปที่แล้วนะ ลบล้างไปรอยอนไปได้แล้ว ครูเจียนมาก่อนเลยครั้งนี้ โตสองจั่วหนึ่งเนาะ
อืม โจมตีแวนการ์ดเนาะบวกสองพันสิบแปดแวน
อือฮึอืม สิบแปดอันนี้หนึ่งได้สองได้ครับสองหมื่นหกอ่าสองหมื่นสี่
สองได้เผาข้าง
อ่า อือฮึ
เผาข้างครับ
อือฮึ
หมื่นห้าแวนการ์ด
หนึ่งห้าวันกา
ของหมื่น อันเลย
stand ครับ ดอ ตีแวนเลยสิบสี่
สี่
ใช่
หกสิบแปด
พี จี เนาะ
ครับผม
เช็คหนึ่งไม่มีอะไรครับ เกือบได้คี
เกือบจะต้องบินแล้วซะสิ
ยังไงตัวนั้นตัวตีเมื่อแวนถูก delete ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตีฮิตล็อกแถวหน้า
ดีเหรอ
แล้วแต่
ดีแล้วดีแล้วถูกแล้ว
อือฮึ
สิบเก้าแวนกัน
เข้าครับ
ไอ้สิบแปดเอง
เข้าเข้าเข้า
เอ๊ะสิบหกเออสิบแปด
ห้าพัน
ผ่านเร็ว
อือฮึ สแตนเปิดจอ
อ่าจะไล่เลยไหม
ไลท์เลื่อน พอ ไม่ไม่ใช่ขออภัย รอ เจียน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 
อืม
หนึ่ง สอง สาม อาร์ต ขออภัยขออภัยขอยัดนี่ก่อนนะ
อ่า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 
ลืมลืมอ่ะยัดก่อน ลืม เปลี่ยนตัวเริ่มทุกทีลืมทุกทีเลย อ่ะ
ทำลูกไปได้ยัดยัดนี่ถือว่าเจ๊งอ่ะบอกเลย
เปิดสามครับ
เวลานั่นอ่ะ
หนึ่ง สอง
เฮ้ยมีตัวทำลูกอยู่
สาม อืม
skill ทำเซตนะครับ ความหนึ่งก่อนนะ
ความหนึ่งทิ้ง สองชิ
อืม
ความอีกหนึ่งเปิดสาม หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยมีต่อหลังแวนด้วยเฮ้ย
บวกไปสองครั้ง
อ่า ความอีกไหม ชี้ไหม
มาความหนึ่งแฟต
อ๋อหมดแล้วมีแค่สองชี้
เปิดสี่หนึ่ง สองสาม สี่
เป็นกี่ครั้งแล้วเนี่ยสาม
อาแวนสามบูโน่หนึ่ง โอเคเก็บใต้กองเข้าโซ เปิดอีกสามหนึ่ง สอง
สี่สอง
สี่สอง
ห้าสองไอ้ห้าสาม
สี่ ห้าสามเปิดอีกสามหนึ่ง สอง
นับไปแล้วนะ
สาม อืม
ยังไงก็ห้าสาม ห้าสามพอดีอยู่แล้ว
อ่ะอันนี้สับเด็ก สับเด็กก่อนนะ
อ่าฮะ
สกิลตัวนั้นค่อยเกิด
ห้าสามสิบห้า
อืม
สิบห้าได้สองหก เอ้ย
โรบัส
ได้ได้ละสามหมื่นห้า
อืมโรบัสหนึ่ง
อืม
เปิดห้า สองสามสี่ ห้า
อือฮึ
เขาไม่ได้ละเราขึ้นมือ สิบเอ็ดแวน
สามหมื่นห้ามีกี่คีย์อ่ะ
สองคี
สองคีย์ใช่ไหม
อืม
ห้า
สามหมื่นห้า
โอ้โห สองได้ ต่อทั้งนั้นเลย
ฮิว ฮิวก่อนแล้วกัน
อ่า
ออแวนเลย
อ่าฮะ
ไม่เข้าไม่เข้า อันนี้สองหมื่นห้า
อู้ตีเลีย
ตีแวน
ปล่อย
ตีทำไมเรีย
เชิญจวด ซิกหนึ่ง
อือฮึจริงๆถ้ามันดีลีทปุ๊บมันเข้าสองตัวพร้อมกันก็ได้นะก็หงายคืนสองเลย
ใช่ ไม่รู้ได้ไง ดอสามใบคีใบหนึ่ง
อือฮึ อืม รอสองใบไม่ใช่เหรอ
สามครับ
อ๋อหาคู่เมทมันออกมา
ติดไปดูเนี่ย
อือฮึ ครับผม
ความสอง
อือฮึดีลีทเนาะ
ทิ้งหนึ่ง อ่ะแวนถูกดีลีท
อืม
ไปสอง หงายสองจั่วสอง
อืม
ก็เหมือนที่เราตัวเลยครับแต่ว่า
อืมโอเคมันคือมันเกิดพร้อมกันนั่นแหละมันสู่พร้อมกัน
มัน ล็อก ล็อก
อืม
ออก ตัวสองตัวหนึ่ง
อืม
เก้าพันขอหมื่น
ขอหมื่นหนึ่ง อ่ะ มันล็อกหน้าเดียวตัวนั้นนะ
อืมใช่ใช่ใช่สายนี้ล็อกห้าอยู่ สองเจ็ด
เข้าเลย
เข้าข้าง
อือฮึ ห้าพัน
สองหมื่นหนึ่ง
ก็ขอสองหมื่น
ใช่ ของพี่มีอยู่แล้วห้าพัน
ห้าพันจั่ว
อันแหละ
ก็สแตนต่อ
แล้วมันไม่
ไหนสิ จะเหลืออะไรล่ะ
ไม่ทำอะไรตีกดดัน
หืม
ซิลก็บด แถวหน้าก็ไม่มีให้ตี
มา เฮ้ยเล่นได้โธ่
เจียนไว้ก่อน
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 หนึ่งสอง
โอ้ชีวิต
สามสี่ ฟูมันออกมาปุ๊บอะโกเวลออกมาแล้ว อืม
ครับ ใช้ skill อะไรไหม ปั้มหนึ่งแซกบูโน่เปล่า
เข้าโซเข้าโซเปิดสาม
อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ความหนึ่งทิ้งบูเฟรมเปล่า
อันนี้สับเด็ก อ่ะ
ความหนึ่งทิ้งบูเฟรมเปล่า
สับเด็กก่อนสับเด็กก่อนสับเด็กก่อน อ่ะไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งด้วย
เขาหนึ่งเขาหนึ่งเปิดสาม หนึ่ง
ไปบูเฉพาะ
สอง สาม
บูเฉพาะ อืม
อันนี้อ่าตัวนี้เนาะเก็บใต้กอง
อ่าอ่า
เขาหนึ่งแซก
ไม่ใช่อันนี้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวต้องใช้ตัวนี้ก่อนลืม
เออไหนมาก่อน
หงายปุ๊บเปิดอีกสามหนึ่ง หมาสองสาม
โซสองแวนสอง
หมามันเรียกอะไรก็ได้
ยกเว้นตัวเอง
ยกยกเว้นตัวเองใช่โซสองไป อ่ะ
เตรียมก่อนเขาจะไม่เห็นผมอีก
หงายเดิมสอง
อ่าฮะ
แล้วก็เขาหนึ่งเขาหนึ่งแซก เปิด สี่ สอง สาม
บูโน่ต่อให้บวก
มึงบวกไปทำไมเนี่ย
<laughs> บวกไปทำไมวะ
อ่ะ
ต้องถามแวนก่อนแวนบอกจะทำไปเพื่อ
ไม่ไม่มันมันมันเปิดได้คือมันมีตัวหาอยู่ไงจะหาสิ่งที่หาอยู่หนึ่ง
อ๋อ
เปิดอีกสาม สาม
หาอะไร อ๋อจะทิ้งเอาไว้เฉยว่างั้นเถอะ โอ้พี่นี่มองการไกลไกล
อ่ะ สองหมื่นห้า
พี่จี ไม่ได้ทิ้งนี่
อืม ฟังงานจั่วหนึ่ง ยู
อยู่ได้อยู่ได้
จบจบ อ่ะอันล็อกเริ่ม
ซิกหนึ่ง
อือฮึ
หนึ่ง สาม
อือฮึ
สี่
แล้วก็ไม่ delete ใช่ป่ะปล่อยไว้งั้น
บ้า
delete ชื่อมันยังอยู่นะถึงตัวแวนจะไปก็ตามนะครับนะ
ใช่ มีแค่ชื่อครับผมเสื้อผ้า
ชื่ออ่าชื่อเกต
เสื้อพงเสื้อผ้าหายหมด
ไม่ใช่ชื่อเกตอ่าทวินไดอะไรพวกนี้อยู่หมด อือฮึ
อ่ะ skill ตัวเริ่ม
อืม
ชาร์จหนึ่งจวนหนึ่งในด้านหนึ่ง
อืม
อ๋อ
ตัวเริ่มเข้าไปยังเมื่อกี้หรือลงมาอีกตัว
เข้าแล้วเพิ่งลงใหม่
อ๋อมีหลายตัว
ใช่ สองเจ็ด
เข้าเลย
คีมันพลังข้าง
อือหือ
พลังข้างนี้
ข้างข้างเดียวกันเนาะ
ข้างเดียวกันหมด
โอเคสองแดมหนึ่งไม่มีอะไรสองไม่มีอะไร
หมื่นสี่ ของหมื่นห้า สิบหกสองหก ขอสามหมื่น
พีจี
อะไร
แต้มต่อ อ่ะแวนหวดก็ห้าพัน ห้าพันตีข้าง
สองได้เข้า อ่ะข้างอ่ะเจอเข้าอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเขาเอ้ยตั้งข้างนี้โอเคตั้งข้างนี้โอเคโอเค
อ่ะเอาเอาเอาข้างไหนก็ได้หมด
พลังให้แวนไปคีโยนข้างนี้
อ่ะ อ่ะฮะ
อ่ะแวน สิบหก
ชี้ข้างนี้เนาะ
อืม หมื่นแปดสองคี
เข้า หนึ่งแปดที่ไหนที่
มันแวนติดบูเฟม
นับอีกทีได้ทิกหนึ่งอ๋อ
ไม่ทิกโยนให้แวนไป
ห้าพันสี
เออ
สีระวังตัวดีแบบตัว เออไม่ได้ดีเลยจ้า นี่ครับ
อือโตสองจั่ว
จูหาตัวเล่นก่อน แล้วเขาไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เราอะไรไม่มีอะไรเลย สองเจ็ดครับ
สองเจ็ด อันนี้สองหนึ่ง
อืม
อ่าสามหนึ่งหนึ่งได้
สามหนึ่ง ได้หนึ่งเลย เดียวเดียวสองได้
สองได้สองได้
มือไป
ห้า
ชี้เอาไว้
อืม
ชี้เอาไว้โอ้
อ๋อเวอร์ คิวสามใบ
แต่เจอแล้วใบแรกก็ไม่ใช่แล้ว
หนึ่งตาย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  ก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Delete กับอ่า Go เนาะ ครับ story ยังอีกยาวไกลนักนะครับ ก็ทั้งคู่ก็เป็นของใหม่ใน เอ็ม บี ที นี่แหละนะครับนะก็เรียกได้ว่าฝีมือก็ใกล้เคียงกันนะครับแล้วผมก็เดาว่าอีกใบหนึ่งเป็น stand เห็นไหมเพราะมันติดกันอยู่สามใบเมื่อกี้เรียงกันอยู่จำได้
เออมันติดกันหมดแล้ว
นะครับ ก็ เรียกได้ว่ามันอะไรอ่ะทั้งคู่มันก็มีความเก่งในแบบของมันเนาะ
ใช่
อ่าถ้าฝั่งตรงข้ามนั้น delete แล้วฝั่งตรงนี้ถ้าสมมติ
คือฝั่งโกจะไม่เปิดก่อนก็ไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นจะโดนดีนี้เรื่อยๆแล้วมันจะเล่นยากขึ้นเรื่อย
ใช่ ใช่ครับก็จะมันจะสวนกันไปสวนกันมาประมาณนี้แหละนะครับก็เรียกได้ว่า
ๆใช่
delete นี่เป็นของใหม่ที่ค่อนข้างเก่ง
แต่แต่พอเสร็จถ้ามันก็วัดกันนั่นแหละถ้าเขาไม่ตายถ้าเรามีตัวกดดันเพิ่มอีกก็มีโอกาสชนะนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
บังคับโดนบังคับให้ลงมา ride เรื่อยๆก็เลยไม่มี
ใช่เพราะว่ามันต้อง persona อ่ามันต้อง ride ตัวเองเพื่อทิ้งไอ้ตัวบูเฟมไง
ทิ้ง ใช่
นะครับ ก็เลยเป็นตัวนึงที่จะค่อนข้างจำเป็นก็จบแล้วแต่เพียงเท่านี้นะผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe แล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะครับผมจะมีคลิป battle อย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผม